สวัสดีค่ะมื้อนี้ข้าวเช้าของเราเนาะ สิมีน้ำพริกปลาทูกับต้มหน่อไม้จิ้มกับน้ำพริก แล้วก็ ตบด้วยอันผลไม้เราก็คือสับปะรด กินข้าวแล้วเราก็กินสับปะรด ให้มันระบายท้องไส้เราเนาะ กินแต่กินแต่ข้าวกับอันน้ำพริกก็บ่ได้ มีผักนำหน่อไม้ ต้องมีของหวานของส้มกินไปนำ ร่างกายเราสิได้แข็งแรงนะ กินน้ำพริก มันจั่งมีผักมีหยังจ้ำมันก็สิได้แข็งแรงแหน่ กินแต่ผัดแต่นั่นแต่นี่หลายน้ำมันมันหลายเนาะ นี่เรากินแบบอีสานบ้านเราจั่งซี้ล่ะ บ้านเรากินจั่งซี้เราก็กินจั่งซี้ไป ฝนตกรินแซะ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 อยู่ มันหน้าไร่หน้านาเราแล้วเนาะ ยามไร่ยามนา ป้าวันก็เตรียมของแล้วแล้วก็สิมาหากินข้าวก่อน ย้านลูกค้าเพิ่นเข้าสิยาก เฮ็ดไปกินไปอยู่ไป ตามประสานั่นล่ะ บางเทื่อก็ยากบ่ได้ ไปกดให้หมู่ บ่ได้เบิ่งหมู่ยาก คันบ่ยากก็ได้ไปกดไลก์ให้หมู่แหน่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเพื่อนเพื่อน ที่น่ารักทั่วประเทศทั่วโลก ฮักกันแพงกันไว้ดีกว่าซังกัน เราสิไปช้าไปเร็วเราก็ไปเรื่อยเรื่อยคือรถขายโอ่งซั้นล่ะ บ่ต้องไปอิหยังมากมายกับชีวิตหรอก ขอแต่เรามีเพื่อนฝูงคุยกัน ทาง YouTube เราก็ดีใจแล้ว เฮ็ดไป ผู้ใดผ่านก็ดีใจนำหลายหลายเพื่อนเพื่อน กดไลก์กดแชร์ให้ทุกคนถ้ากดไปพ้อไปเห็น ดูคลิปดูหยังก็ดูจนจบ อ่า ป้าวันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ฝนตกรินแปะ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  อืม พอแบะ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  น้ำขังนี่สิได้อันนั้น สิได้กด ต้นไม้ก็ชื่นมื่นบานดี ดอกอันนี้ ต้นนี้หยังบุนี่ งามอยู่ตัวละ ด่างอะไรก็ไม่รู้ ฟักทองเพิ่นขึ้น เอาเม็ดเพิ่นมาลง ได้เก็บ กินแล้ว เก็บยอดมันไปกินกับน้ำพริกแล้ว นี่ล่ะ เฮ็ดไปกินไปเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ อืม สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ป้าวันแหน่เด้อ คลิปต่อไป สุดสุดหล่อสุดสวยทั่วโลก รักกัน บ๊ายบาย